อ้าวพี่ชิวกลับมาแล้วอ่ะ
เออเพิ่งมาถึงเมื่อกี้
อ๋อเพิ่งมาถึงเหรอเอ้าแล้วพี่ชิวเอาแอลกอฮอล์ทำอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีเมื่อกี้นะพี่นั่งรถมาใช่ไหมคนข้างๆพี่อ่ะบอกพี่ปากเหม็นพี่ก็งงนะแปรงฟันก็แล้วเคี้ยวหมากฝรั่งก็แล้ว
เอ้าแล้วไงอ่ะแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับแอลกอฮอล์
ก็พี่อ่ะจะใช้มาล้างปากนี่ไง
เฮ้ยพี่ชิวบ้าปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก็ตายหรอกพี่ชิว
ไม่หรอกอย่างนี้แหละหายแน่ เออค่อยยังชั่วหน่อย
บ้าไปแล้วเอาแอลกอฮอล์ล้างปาก
ไม่บ้าซิซ่าปากพี่หอมนะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ชิวเป็นไร
ไม่รู้
เฮ้ยพี่ชิวน้ำลายฟูมปากเลย
ร้องแกไปด้วย
เฮ้ยพี่ชิวน้องบอกแล้วว่ามันล้างปากไม่ได้
ก็จะให้ไปทำงานเนี่ย
เฮ้ยพี่ชิวพี่ชิวจะตายนะพี่ชิวพี่ชิว
โดนหลอก
อ้าวพี่ชิวไม่ได้เป็นไรเหรอ
ไม่ได้เป็น
เอ้าแล้วทำไมน้ำลายฟูปากงั้นน่ะ
อ๋อ นี่ไงยาสีฟันเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ใครเอาเข้าปากก็ทำให้เป็นฟอง
อ๋อ แล้วแอลกอฮอล์
กินทะเลสีฟ้าบวกกับน้ำเปล่าเป็นไงเหมือนแอลกอฮอล์ไหม
นี่กลับมาแกล้งว่างั้น
ใช่พี่กลับมาจากกรุงเทพอ่ะพี่ก็วางแผนไว้ละ กลับบ้านมาทีไรโดนแกล้งทุกทีเลย แต่ว่าครั้งเนี้ยพี่ขอเอาคืนบ้างแล้วกันนะนอนๆ <laughs> เรียบร้อยที่เหลือก็แค่ รอเหยื่อมา เก็บของเก็บของ มาแล้วเหยื่อรายแรก
อ๋อทำไมอยู่กรุงเทพมันเหงาพี่ชิว
แหมที่พี่กลับบ้านไม่คะแนนน้องโดนแกล้งทุกทีเลยวันเนี้ยพี่ขอเอาคืนมาละกันนะ ป้าน้องมาเป็นในเรื่องกับพี่มาน้ำขิงกับชีต้ายังไม่โดนเลย
จัดไป เฮ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าพี่ชิวจะตุยซะแล้ว
ตกใจใช่ปะล่ะเดี๋ยวมันต้องมีคนตกใจอีก ซีซ่าเดี๋ยวพวกเราอะเดินเข้าไปพร้อมกันนะแล้วน้องก็บอกเลยว่าพี่ปากเหม็น
โอเค
เดี๋ยวที่เหลือพี่จัดการเอง
ใครเอาแอลกอฮอล์มาวางไว้ตรงนี้น่ะ
พ่อพี่ชิวปากโคตรเหม็นน่ะ
ปากเหม็นอะไรพี่แปลงฟันนะหมาฝรั่งไม่เคี้ยว
แต่ก็นั่นแหละมันก็เหม็น
เอ้าพี่ชิวเพิ่งกลับมาเหรอ
พี่กลับมาสักพักหนึ่งละ
น่ะเหม็นอีกแล้วพี่ชิวอ่ะอย่าพูดใกล้น้องเลย
เฮ้ยเวอร์ละ
อะไรกันเนี่ย
ก็น้องดิบอกว่าพี่ปากเหม็นน่ะฟันพี่ก็แปรงหมาฝรั่งพี่ก็เคี้ยวมันจะเหม็นได้ไงอ่ะ
ก็บอกแล้วอย่าพูดไงพี่ชิวเหม็น
อะไรน้องมันจะเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ
เหม็นดิเจ๊ถ้าเจ๊ไม่เชื่อเจ๊ก็ลองดมสิ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไม่ต้องไม่ต้องไม่อยากดมหรอก พี่ชิวก็ไปแปรงฟันใหม่ไป
โหแค่นี้รังเกียจพี่กันเหรอ
ไม่ได้รังเกียจแต่ถ้าคนอื่นเขาบอกว่าเราปากเหม็นอะก็ไปแปรงฟันใหม่ก็จบ
ก็พี่บอกแล้วไงว่าพี่แปรงฟันแล้ว
แปรงฟันแล้วมันก็ยังเหม็นอยู่
มันเหม็นมากใช่ไหมปากพี่อ่ะ
เฮ้ย พี่ชิวจะบ้าเหรอนั่นมันแอลกอฮอล์นะ
ไม่บ้าหรอกวิธีนี้ดีสุดแล้วมีแต่คนบอกพี่ปากเหม็นน่ะ
เฮ้ยพี่ชิวเราก็ตุยหรอก
นั่นดิมันเป็นแอลกอฮอล์ล้างมือจะไปกินได้ยังไง
ไม่เป็นไรหรอกปากจะได้หอมไหมใช่ไหมชีซ่า
เฮ้ยพี่ชิวเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
โอ้ยรวย
เฮ้ยบอกแล้วว่ามันกินไม่ได้ บ้าหรือเปล่ากินแอลกอฮอล์ล้างมือไปได้ไงพี่ชิวน้องโทรเรียกรถพยาบาลเร็ว
ฮะแล้วพยาบาล
พี่ชิว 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 พี่ชิว
พี่ชิวไม่เป็นไรหรอกเจ๊
เฮ้ยพี่ชิวพี่ชิวอย่าหลับอย่าหลับอย่าหลับพี่ชิวพี่ชิว
ว้ายพอแล้วเขย่าโคตรแรงเลย
เอ้าไม่ได้เป็นไรหรอ
พี่ชิวไม่เป็นไรหรอกเจ๊
ไม่เป็นไรได้ไงกินแอลกอฮอล์ไปตั้งเยอะน้ำลายฟูมปากขนาดนี้
ไม่ทำได้หรอก มันคือ นี่
ฮะ ยาสีฟัน อ๋ออย่าบอกนะ
<laughs> เหวอ
เจ๊บอกเลยอ่ะ
อ๋อนี่รู้กันเหรอ
เป็นไงเนียนปะเหมือนแอลกอฮอล์จริงๆใช่ไหม
เอ้าแล้วไม่ใช่แอลกอฮอล์จริงๆเหรอ
มันไม่ใช่แอลกอฮอล์มันคือกระเดดสีฟ้าผสมน้ำเปล่าลองชิมดิ
อ๋อถึงว่าปั๊มจังเลย
พี่ชิวเห็นหน้าเจ๊เมื่อกี้ไหม
เห็นดิอย่างเหวอเลยเขย่าพี่นะสั่นมาทั้งตัวเนี่ย
ใครจะไปรู้ล่ะเห็นกดแอลกอฮอล์ซะขนาดนั้นคิดว่าน้ำลายฟูมปากจะตุยไปซะแล้ว
ไปลายต่อไปน้ำขิงช่วยพี่ด้วยนะ
ติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ว่าชีต้ากับแม่จะโดนแกล้งแล้วหน้าเหวอขนาดไหน คอยดูกันนะครับ